พลอยการเจรไนแบบนี้จะเป็น pear shape หยิบ คือ pear shape เนี่ยถ้าคนชอบนะคือถ้าหลายคนที่สะสมพลอยเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นพลอยที่
Star เราจะช่วยครีมได้ เราจะไม่ต้องพึ่งเครือข่ายเพราะระบบคอมพิวเตอร์ของไทยไททัส
เจียออกมาเนี่ยค่อนข้างจะทำยากเพราะอะไร มาดูกันแม่
ยังไงครับ
พลอยชนิดนี้นะคะเวลาที่เขาคัดพลอยขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นก้อนใหญ่เนาะทีนี้ก้อนใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็นรูปทรงแบบทรงกลมทรงเหลี่ยมอะไรก็ตามแต่ทีนี้พอเวลาเจียขึ้นมาให้มันเป็นส่วนแหลมตรงนี้
ในประเทศไทยมีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ ประสิทธิภาพสูงสองแห่ง ที่แรก
คือถ้าเวลาเจียพลอยเม็ดเล็กๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะแบบเมล็ดข้าวสารหรืองาคีเนาะพอมาเจียเป็น
ไทยเน็ตเวิร์ก ของเครือไททัส
pear shape เนี่ยมันจะเสียพลอยเยอะ
และอีกที่หนึ่ง Star Network
คนไม่ค่อยชอบเจียกันนะคะเนื่องจากความเสียดายหรือการเจียที่ยากแล้วก็ใช้ฝีมือก็ตามแต่
ของเครือ Star Group
แต่ pear shape เนี่ยที่เป็นเหมือนเมล็ดข้าวสารเม็ดใหญ่เนี่ย
ถ้าฉันคาดการณ์ไม่ผิด
แม่
สองที่เนี่ย
ช่างเขาแบบว่าไม่ได้เอากำไรเลยแม่
ทำงานเหมือนกันใช่ไหม
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตัวของพลอยชนิดนี้ sky blue เนี่ยจะเป็นลูกแพรหรือ
ไงล่ะครับ ถ้าเรา ใช้ของเครือไททัสไม่ได้เนี่ย
pear shape 18คูณ 13 มิล
เราก็ต้องพยายามใช้ของ Star Group
แล้วก็ให้น้ำหนักคุณภาพของพลอยเนี่ยถึง
ทั้งสองบริษัทจะรวมตัวกันแล้ว แต่ส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ยังแยกกันอยู่
15 กะรัต 15 กะรัตตีคร่าวๆว่าแม่จะได้พลอยกันไปเกือบ 20 กะรัตนะเพราะเราจะมาบวกน้ำหนักของตัวพลอยล้อมก็คือ white topaz นะคะที่ตีออกมาเหมือนประหนึ่งเม็ดน้ำเพชร
งั้นเราก็พอมีทาง บอส แต่นายธนาเขาจะยอมให้เราใช้เหรอครับ
ที่เป็นเพชรนะคะแล้วก็เป็นลักษณะแบบความแหลมมนตรงนี้
เขาต้องยอม
คูณไปอีก3เม็ดเป็นพลอยล้อมนะคะลักษณะเป็นแหวนคลาสสิกเลย
เพราะนี่มันหมายถึงชีวิตของครีม
แล้วก็ตัวหนามเตยนะคะคุณแม่เราจะใช้เทคนิคของหนามเตยที่เป็นหนามเตยแบบ
ลูกสาวคนเดียวของเขา
เห็นไหมหัวเรือต่อขึ้นมานะคะซึ่งจริงๆแบบหนามเตยแบบนี้ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะคะแล้วก็เวลาที่คุณผู้ชมใส่นะดูนะ ตัวส่วนเรียวแหลมเห็นไหมมันจะชูนะคะแสงประกายพลอยสวยแล้วเวลาดูด้านข้างนะคะของแกลเลอรี่เนี่ยมันก็จะเหมือนเมล็ดข้าวสาร นะคะมีประกายออกมาทำให้นิ้วเนี่ยดูเรียวขึ้นด้วยนะคะลักษณะของการออกแบบพลอยชนิดแบบนี้นะคะมองมุมไหนด้านไหนก็สวยแล้วก็มีมิติของการยกก้านพลอยแกลเลอรี่ด้วยด้านหลัง นี่ จริงๆด้านหลังเนี่ยเป็นลักษณะของงานแกลเลอรี่ที่เหมือนกับการลองลายการลงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะเวลาใส่มันก็ทำให้เราดูใส่แบบสวมสะดวกสบายไม่ติดขัดนะคะของตัวพลอยด้วยสวยมากงานชิ้นนี้เนี่ยจริงๆถ้าเราใส่แบบคนละแบบก็ได้นะ
ผมได้ยิน
จะใส่ด้านนี้ขึ้นก็ได้นะถูกปะ
ว่าคุณเคยท้องเลย
คือมันใส่ได้แบบสองแบบถ้าเกิดใครชอบงานที่อ่อนหวานใส่แบบนี้
ครับ ช่วยจัดการอะไรของ ด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าอีกคนชอบงานแบบ
ถึงทุกคนที่ซัก
อยากให้มันเหมือนเป็นแบบนี้
บรีซกล้าเปลี่ยนทุกโซด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ
นะคะดูเท่ๆขึ้นมาก็ได้นะเป็นเหมือนกับหยดน้ำค้างอ่ะ คนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีความเชื่อของ pear shape เข้ามาด้วยเขาบอกว่าเป็นลักษณะแบบ
ดูแลโลกที่ลูกจะเติบโต
หยาดน้ำฟากฟ้าที่ตกลงมาจากสูงสวรรค์แม่เหมือนเป็นแบบหยาดน้ำค้างอ่ะแต่หยาดน้ำค้างครั้งนี้เราจับออกมาเป็นเฉดสีสวยเพราะว่าจริงๆความนิยมของ
บรีซช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าเพราะเอนไซม์ที่เป็นมิตรต่อโลก
sky blue topaz เนี่ยก็ได้รับความนิยมทั่วโลกเนาะตัวของพลอยโทแพสเนี่ยเขาจะมีค่า Mohs scale นะคะที่เป็นพลอยค่อนข้างแข็งแล้วก็เป็นพลอยที่ค่อนข้างทนทานทีนี้เฉดสีที่เป็นที่นิยมของทั่วโลกเนี่ยนะคะก็จะมี Swiss blue sky blue baby blue นะคะคุณแม่ค่ะแต่ว่าครั้งนี้เรานำมาฝากเป็น sky blue นะคะสีเหมือนท้องฟ้าอ่ะ เดี๋ยวก็จะพาคุณแม่ไปดูลุคงานแบบนี้ค่ะว่าสวมใส่แล้วจะเป็นยังไง
นี่สบู่สมุนไพรอิงออนใหม่ครีมอาบน้ำสมุนไพรอิงออนสูตรสองประกอบ ผิวดูวิ้ง เนียน เด้ง แบบไหนมันก็ bright มาก สวยจริง อิงออน อยากมีผิวดูฉ่ำ glow กระจ่างใสคริสตัลโฟมล้างหน้ากับเซรั่ม ลองนี่ใหม่ครั้งแรกของพรเซรั่มวิปโฟมพร้อมคอลลาเจนเซรั่ม10 เท่าล้างหน้าสะอาดพร้อมช่วยบำรุงเผยผิวดูฉ่ำ glow กระจ่างใสคริสตัลพรเซรั่มวิปโฟม
เครื่องมือที่จะสู้กับ คือ แขน ขา ร่างกายและหัวใจ เติมความสดชื่นให้ร่างกายทุกวัน เครื่องดื่มผสมสมุนไพรสกัด 8 ชนิดตราซุปเปอร์ไฟ เพราะเส้นทางชีวิตไม่ได้มีแค่ทางเรียบ
ใครที่สนใจนะคะคุณแม่ขาอย่างที่ไปบอกเนาะทั้งจากการเจรไนนะคะความนิยมของตัวพลอยชนิดนี้แล้วก็
ใหม่เครื่องยนต์จีซุปเปอร์พาวเวอร์ในไฮลักซ์รีโวที่แกร่งขึ้นทุกมิติเพื่อให้คุณผ่านได้หมดทุกเส้นทางซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 30 มิถุนายนนี้
ความที่คุณแม่จะได้ตัวเรือนชุบทองที่เป็นทอง 14K เนี่ย ทอง 14K เนี่ยในต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
ผมทั้งวัน
เป็นทองที่ใช้ในกับพวกร้านทองหรืองานที่เน้นความ
ขี้ลืมมีแต่ล้าง
Luxury Style หน่อยนะคะแล้วก็เรามีการขัดเงาให้คุณผู้ชมอีก
ซันไลท์พลัสแอนตี้แบคไม่ได้แค่ขจัดคราบมันแต่ยังช่วยขจัดแบคทีเรียได้ถึง 99.9% ซันไลท์พลัสแอนตี้แบค
ตัวเรือนค่อนข้างมั่นคงจะมีความหนาจนถึงเม็ดข้อแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมวันนี้คือด้วยความคุ้มแล้วล่ะ
50 แล้วยังมีสิ่งที่อยากทำมากมาย
นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคุณผู้ชมคะ
แค่เพียซิว่า 50 plus มีแคลเซียมและวิตามินดีสูตรเฉพาะวัย
ตัวความเชื่อของ Sky Blue นะ คือเวลาที่หลายคนหดหู่ไม่เชื่อว่าหลายคนตอนนี้วิตกกังวลในภาวะหลายๆอย่างความเครียดนะคะเศรษฐกิจโรคนู่นโรคนี่เนี่ย
50 ปีขึ้นไปวิตามินดีในปริมาณสูงช่วยดูดซึมแคลเซียมเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแค่เพียซิว่า 50 plus ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน
ทีนี้พลังของการบำบัดเนี่ยคนสมัยโบราณเชื่อว่า Sky Blue Topaz ที่เป็นเฉดสีแบบเวลาเรามองไปที่ท้องฟ้าเนี่ยหนึ่งก็คือใช้ความรู้สึกผ่อนคลาย
อัง ใส่บ่อยซักบ่อยก็เลยเก่าไม่รู้ตัว ใช้คอมฟอร์ตออร่าแคร์ช่วยปกป้องผิวและยังผ้า
แล้วก็สองนะคะคุณแม่ขาสีแบบนี้ในทางประเทศยุโรปเนาะ
ซักล้างขัดก็ยังดูใหม่
อย่างทางอังกฤษอย่างเงี้ยเขาก็จะชื่นชอบพลอยโทแพสมากเลยเขาบอกว่าโทแพสเนี่ยจะเป็นพลอยสากล
มีพิเศษชุดตบสูตรพิเศษให้เสื้อที่เรารักอยู่ไปอีกนานป้ายสนใจตัวเองง่ายๆ
จะเป็นพลอยที่ให้ความรู้สึกว่า
นี่ไงเนซิต้าสูตรน้ำตาลน้อยกว่า
เราเนี่ยนะคะดูสูงสักดูสูงสง่าแล้วก็ดูโก้หรูนะคะ
ลดน้ำตาลลง 50% และข้าวแดงขึ้น 2 เท่าอร่อยรองท้อง 90แคลบอกเลยเนซิต้าสูตรน้ำตาลน้อยกว่า
เดี๋ยวฝากกันไว้นะคะคุณแม่ค่ะเพราะว่า เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูงานเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งชิ้นงาน งานเซอร์ไพรส์ครั้งนี้นะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะกับเม็ดเป้งเลย
ดัดใดทำสีไม่ได้มีที่เป็นตัวเอง แต่ผมกลับพัง Dove Intense Repair สูตรใหม่ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดด้วย
ใครที่ชื่นชอบงานเม็ด ใหญ่ประดับบารมี แนะนำเลยนะคะ
Smart Target Technology ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียอ่อนแอช่วยบำรุงผมนุ่มดูอิ่มน้ำไม่มันให้ผม
รหัสสินค้า 116770 ค่ะ แหวนเงิน 925 ชุบทอง 14K ประดับ Smoky Quartz กับซิทรินนะ
เรียงสวยๆ Dove Intense Repair
คะ น้ำหนัก Smoky Quartz 11.65 กะรัตมีใบรับรองให้นะคะแล้วก็
รู้ยังนะดาลี่มีสีเดือนกับส่วนผสมคริสตัลโซจากนิวซีแลนด์และ 6 สารสกัดสมุนไพร
ตอนนี้ไซส์ใหญ่สุดคือไซส์ 57 โซเอาแล้วเราเหลือเพียง 3 ไซส์นะคะคุณแม่
แปรงนวดเปลือกบลูเบอรี่ลูกอมชมพู
51 เหลือไม่กี่วงแล้ว 53 55 ก็เหลือไม่กี่วงเหมือนกันนะปกติ
ดาลี่สูตรเปลือกรสชาติดีต้องลอง
8,400 นะคะคุณแม่ขาเคยลดราคาอย่างเต็มที่มากๆเนี่ยนะคะก็อยู่กันสักประมาณสัก 5,000 เนาะแต่อันนี้คือลดลงมาอีกอยู่ที่ 4,200 นะคะเดี๋ยวพามาดูเนื้อ
อยากกิน อยากกิน
แม่
ต้องได้กิน
แม่ก็ชอบแหวนวงนี้
งั้นนี่เลยใหม่
คือ เอาง่ายๆเลยนะ
โออิชิโกวาโคชะ
ถ้าไปไม่พูดเรื่องพลอยเลยอะถ้าดูจากลุคของเขาอะแม่จะเห็นอะไร
ชาเกรดคุณภาพที่มีสาร TA กรัมที่มีประโยชน์ในชาวาโคชะ
นี่ งานชิ้นนี้ไปนึกถึงอะไรเลยอะ
อยากกินต้องได้กิน
นึกถึงเกสของเราเลยที่ชอบใส่แบบ
ใหม่โออิชิโกวาโคชะ
พลอยเม็ดเป้งๆแบบนี้คือไม่เคยถามเกสท่านนั้นนะว่าทำไมเขาชอบใส่งานชิ้นใหญ่เขาบอกว่า ป้ายเวลาคุณไปออกงานใส่พลอยต้องไม่รู้ว่าใส่สองคือใส่พลอยต้องประดับบารมี
ช่วงค่ำที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกนะครับเมื่อชายสวมเสื้อส้มสีดำ
นะคะคุณแม่ขาเป็นการประดับฐานะเกียรติยศแล้วก็อำนาจ
ถือมีดบุกเดี่ยวชิงทองกลางห้างย่านลำลูกกาปทุมธานี
มาดูเม็ดยอดกัน เม็ดยอดนะคะคุณแม่ขาเราจะใช้พลอยคือ Smoky Quartz
กวาดทองคำไป 60 บาท มูลค่ากว่า 1,600,000 ตำรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดเร่งไล่ล่าตัวครับ
โอ้ยไปหยิบขึ้นมาหยิบไม่หมดเลยค่ะ คือใหญ่จริง
กลายเป็นเรื่องใหญ่ตลอดทั้งวันนะครับหลังอย.
วงนี้แนะนำสำหรับใครหลายคนที่แบบ
ทำหนังสือแจ้งเตือน
ค่อนข้างมีเนื้อแล้วคนมีเนื้อส่วนมากจะไม่ชอบงานชิ้นเล็ก
งดผิดปกติวัคซีนกลายเป็นเจคน 110คน
นะคะ อันนี้คือเราจะใช้เป็นงานชิ้นใหญ่ขึ้นมาประดับบารมีคุณแม่เลย
ชี้แจงเป็นเพราะขั้นตอนการจัดส่ง วัคซีนกลายเป็น เจได้อย่างไร
Smoky Quartz ครั้งนี้นะคะเรานำมาฝากคุณผู้ชมจากแอฟริกาค่ะ
คนที่ฉีดไปแล้วมีอันตรายหรือไม่หาคำตอบทั้งหมดได้ในอาโพลิพัทค่ำคืนนี้อย่าพลาดครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ ดีไซน์เป็นทรง cushion หรือทรงหมอนนะคะคุณแม่ 15.5 คูณ 13.5 มิล การดีไซน์ทรงหมอนเนี่ยจะช่วยเพิ่มรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็นงานลักษณะของ Modern Contemporary Style ด้วยนะคะ
ให้โลก รู้ว่า ไทย
ตัวทรงหมอนเนี่ยให้มาถึง 11.5 กะรัต
สุราเป็นเหตุให้พิการได้
รวมไปถึงพลอยล้อมตรงนี้โชว์ว่ามีที่ไหน พลอยล้อมนะอู้แม่มือก็จับไม่ไหว คือชิ้นใหญ่จริง
สนับสนุนโดย
พลอยล้อมเนี่ยเราจะใช้เทคนิคการฝังที่เป็นซิทรินนะคะ
แค่ไหนก็ใกล้ vivo V21 5G
แล้วก็เฉดสีเหมือนเดิมเลยคือจะเป็นซิทรินในตัวเนื้อที่เป็นน้ำตาลประกายทองนะคะ
ช่วยบำรุงถึงจุดที่เป็นปัญหาผมคันร่วง Polyps สูตร Advanced
รูปลักษณ์ต่างๆของเขาเนี่ยนะคะ คุณแม่จะเป็นสีแบบแชมเปญอย่างที่เราบอก คือจะคัดออกมาเป็นซิทรินสีเข้มนะคะ ไม่ใช่ซิทรินเฉดสีอ่อนเนาะ แล้วก็ซิทรินครั้งนี้มาจากแหล่งสำคัญแหล่งคุณภาพของเขาคือบราซิลเลยนะคะ ให้คุณแม่มาทั้ง 2.5 มิล 4 เมตร 3.8 มิล 10 เมตร 3.0 มิล 6 เมตร 3.1 มิล 8 เมตรนะคะ คุณแม่จะได้ซิทรินที่ฝังค่ะเดี๋ยวขอโชว์อีกด้านเลย เห็นปะ ล้อมแหวนหมดเลย เวลาที่เราเนี่ยนะคะขยับตัวพลิกต่างๆเห็นหมดเลยนะคะ แล้วก็การเจียระไนของตัวหน้าพลอยจะใช้การเจียระไนเป็นเหลี่ยมตารางหมากรุกเหมือนกันนะคะ เนี่ยจะทำให้เวลาขยับชิ้นงานค่อนข้างมีมิตินะคะ จะใช้การเจียระไนเหลี่ยมสับปะรดรอบด้าน บริเวณด้านหลังของตัวแหวนนะคะ มีการลงรองลายรองช้ำ นะคะเขาเรียกว่าลองลาย คือข้อดีของการลงลายอย่างหนึ่งแม่ก็คือว่าเวลาที่เราเอานิ้วสวมใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ บางท่านเนี่ยจะเคยเกิดปัญหากับอะไรรู้ป่ะ การสวมใส่ที่ไม่ถนัด บางทีนิ้วบางท่านเนี่ยไปเจอกับลักษณะโครงแหวน แต่อันเนี้ยพอเราลงรองลายมาให้หนึ่งคือใส่ง่ายนะคะคุณแม่ไม่บาดผิวด้วยแล้วก็ตัวเรือนเขาหนาขนาดถึง1ไมครอนกว่าเลย
ไม่เจอผู้บุกรุกเลยครับ แล้วเสียงปืนมาจากไหน
ดังนั้นเนี่ยเป็นงานค่อนข้างที่จะแบบ ทนทาน
เราเจอแต่เนี่ยครับ
นะคะสำหรับแหวนวงนี้ แล้วก็จริงๆก็อยากแนะนำให้แบบคุณผู้ชมได้สวมใส่ นี่อยากเดี๋ยวไปขอใส่นิ้วโชว์ ยูนิเซ็กได้นะแม่
นี่หมายความว่า
ขอใส่ให้ดู
พวกเราถูกหลอกงั้นเหรอ
ชอบวงไหนชอบวงไหน สวยเหมือนกันหมดเลยไหมคะอยากให้คุณแม่ลองดูเฉดสีแล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าในโชว์วันนี้เราจะมีทั้ง
ใช่แล้วครับ ไอโอคนกับรถคุณธนา นอนสลบไม่ได้สติอยู่ในโรงรถครับ
Green Amethyst มีทั้งซิทรินนะคะ
ถ้างั้นเมื่อกี้ใครขับรถคุณธนาออกไป
ประกายทองเนาะที่เป็นแบบสีครีมสีแบบน้ำขุ่นเลย แล้วก็จะมี แหวนวงนี้นะคะ นี่อลังการนะคะ เอาล่ะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปดูลุคนางแบบพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เรื่องครีม หวังว่าครั้ง คุณจะไม่ปฏิเสธ
เรื่องที่คุณคิดจะช่วยผม ผมไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธคุณ สิ่งที่ผมต้องการคุณอยู่ในแฟลชไดรฟ์
คุณแม่คะใครที่สนใจแหวนวงนี้นะคะอย่างที่ป้ายได้เรียนแจ้งบอกกับคุณผู้ชมไปเนาะคือความพิเศษคือจะได้พลอยค่อนข้างที่จะเยอะ
ทั้งข้อมูลคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์การสื่อสาร ช่วยจัดการให้ผมตามนี้ด้วยนะ และพรุ่งนี้คนของผมจะเข้าไปทำงานที่ศูนย์คอมพิวเตอร์ของคริสตัล
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ซิทรินจะมีขนาดไซส์ให้เลือก เวลาที่ใส่แหวนมันจะดูมีมิติมาก แล้วก็ตัวก้านแกลเลอรี่เขาเนี่ยจะค่อนข้างหนานะคะ คือก้านเนี่ยเขาจะโค้งตีตัวเรือนรับขึ้นไป ซึ่งมันสอดคล้องกับหน้าแหวน แล้วก็เป็นการชูในเรื่องของความอลังการ ถ้าเกิดคุณแม่ที่เคยไปออกงานดินเนอร์กาล่าราตรีเนี่ยนะคะ คุณแม่ขาก็อาจจะเคยเจอนะคะ ที่เป็นแหวนที่เขาเรียกกันว่าลักษณะแบบความเป็น cocktail ring หรือว่าแหวนที่เป็น cocktail style แต่ว่าอันเนี้ยเป็น VIP cocktail ด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนหมดเวลานะคะ ก่อนหมดเวลานะคะ คุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมลัดเลาะนะคะ
เดี๋ยวค่อยบอก
กลับไปดูกับการจัดรายการสดนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้คุณกับทีมงานทำงานพลาด
นั่นก็คือความเป็น green amethyst มีคุณผู้ชมขอย้อนกลับไป
ทำให้ยายครีมไม่ปลอดภัย
นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอจัดมาดูรายละเอียดเลยค่ะ
ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่
รหัสสินค้า 120258 นะคะ แหวนเงิน 925 ชุบทอง 14K ประดับ green amethyst zircon นะคะ คุณแม่เราก็ใช้งานได้ใส่ได้ถึง
ผมไม่ลืมหรอกนะครับ
2 รูปแบบ
ว่าคุณเคยทำอะไรกับผมไว้บ้าง
น้ำหนักของเขา 6.80 กะรัต ปกติ 6,900 นะคะ
แต่ครั้งเนี้ย
ราคาพิเศษ 4,500 บาทแล้วเราก็มีต่างหูนะคะเข้าเซ็ตเข้าคู่ด้วย
ผมจะยอมสงบศึก เพื่อช่วยครีม
ตัวต่างหูจาก 9,900 ขายเพียง 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ
แต่หลังจากที่ครีมปลอดภัยเมื่อไหร่
เอาล่ะ แม่
เราค่อยกลับมาเล่นเกมกันอีกครั้ง
ตอนนี้แม่เป็นเศรษฐีนีแล้วเนี่ย ใส่ขึ้นมาเยอะมาก เดี๋ยวให้แม่ดูแบบหลายๆแบบนะ
และผมจะพิสูจน์ให้ได้
ไปด้วยกันเลยเนาะ เพราะว่าเราจัดรายการสดกันอยู่
ว่าคุณคือคนที่อยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายผมทั้งหมด
ตัวของ เนี่ยนะคะพลอยยอดเนี่ย อันนี้จะเป็น green amethyst อันนี้ก็เป็น green amethyst เราจะใช้พลอยชนิดเดียวกันในเซตนี้ ใครที่สนใจตัวนี้ก็ช้อปปิ้งไปได้ด้วยนะคะ คลิกดู ตัวของ green amethyst แน่ๆ เราจะใช้เป็น 2 เฉดสีเหลือบ นะคะ คือในตัวเนื้อคุณภาพของ green amethyst จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าบางท่านไปเจอเดี๋ยวจะเป็นสีมิติเดียว แต่อันนี้ถ้าเกิดคุณแม่ดูดีๆ มันจะเหลือบ ความเป็น glow เข้ามาของตัวเนื้อทองด้วยนะฮะ เนี่ย มันจะมีในเฉดตัวเนื้อของเขา แล้วก็นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชม ถ้าสนใจต่างหู ต่างหูจะมีการใส่ฝัง pink amethyst แล้วก็ white zircon เนี่ยเข้าด้วยกัน คุณแม่จะได้ 3 พลอยนะคะ แต่ว่าถ้าสนใจแหวน ตัวแหวนเนี่ยเราจะเป็น green amethyst เม็ดยอด ฝังล้อม white zircon นะคะ แล้วก็ถอดแหวนออกมาได้ คือถอดออกมาได้ถึง 2 แบบนะคะ อันนี้ก็จะใส่ได้ 2 สไตล์ จาก 6,900 นะคะ คุณแม่เคยลดราคาอยู่ที่ 4,900 อันนั้นลดสุดแล้วนะ 4,900 5,000 อันนี้มาลดราคาพิเศษเพียง 4,500 บาท ตอนนี้ตัวแหวนนะคะ คุณแม่ขา 51 1 วง 53 2 วง 55 ไม่ถึง 2 วงแล้วนะ 57 ก็เหลือน้อยกันแล้ว ส่วนตัวต่างหูนะคะ งานดีไซน์ตุ้งติ้งเกอรี่แบบนี้ ถ้าใครที่ชอบความใสเนื้อแก้วเนื้อเคลียร์เนี่ยคุณแม่ เหลือไม่ถึง 2 คู่แล้วนะ ตอนแรกไปบอกว่า 2 คู่ใช่ไหม แต่ตอนนี้มีหลายท่านเนี่ยช้อปปิ้งไปได้ด้วยกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถซื้อเป็นเซตได้ ถ้าสนใจเซตนี้นะคะ อยู่ที่ 18,000 ตกผ่อนต่อเดือนเพียง 1,800 บาทเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม นี่เนื้อใสแก้วมาก open มาก ไม่มี inclusion เลยนะคะ ใสทะลุออกไปเห็นลายมือได้เลยเห็นปะ คือเห็นตัวของผิวหนังเนี่ยชัดเจนมาก แล้วก็ถ้าหลายท่านตัดสินใจไม่ได้ เราก็มีพลอยสวยๆนะคะ คุณแม่เป็นแบบสีท้องฟ้ามาฝากกันอีกนะ วงนี้ก็ขายดีนะคะ อยากฝากคุณแม่เป็นเซตเลยวงนี้ก็ขายดีเช่นเดียวกันนะคะช้อปปิ้งกันได้เรื่อยๆค่ะ บางวงเป็นยูนิเซ็กด้วยนะคะ เอาล่ะ จบรายการยังช้อปปิ้งได้เรื่อยๆ ขอบคุณทุกๆการช้อปปิ้งนะคะ คุณแม่ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ลอนดอนบลูโทพาซ อัญ